หนังสือ คำเปลี่ยน คิด บทที่สอง เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส Those who dare to fail miserably can achieve greatly. ผู้ที่กล้าทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง จึงจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ John F. Kennedy อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แม้เราจะทราบกันดีว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ และเราทุกคนต่างเติบโตขึ้นพร้อมๆ กับความผิดพลาด แต่ก็รู้สึกเสียใจไม่ได้เมื่อเกิดความผิดพลาด เวลาประสบกับความผิดหวัง หลายคนอาจรู้สึกเหนื่อยและท้อแท้จนหยุดเดินหน้าต่อ ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องดี เพราะการหยุดก็เหมือนกับการหยุดพัก เช่นเดียวกับเครื่องจักรที่ต้องพักฉันใด ร่างกายและจิตใจคนเราก็ต้องการพักผ่อนเช่นกันฉันนั้น เราหยุดพักเพื่อเพิ่มพลังให้ก้าวเดินต่อ คิดต่อ เหมือนอย่างที่หลายคนเรียกว่าชาร์จแบต เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่เราพบกับความไม่สมหวัง คือจังหวะเวลาที่เหมาะสำหรับการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ แต่ต้องไม่เป็นการหยุดอย่างถาวร เมื่อมีกำลังวังชา จิตใจพร้อมแล้วก็กลับมาลุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความผิดพลาดเป็นเหมือนสัญญาณที่เตือนให้เราฉุกคิดว่า วิธีการเดิมอาจจะไม่ใช่วิธีการที่เหมาะสม สมองจะบันทึกลงในฐานข้อมูลส่วนตัวไว้ว่า วิธีการเดิมไม่เหมาะ ต้องปรับเปลี่ยน ต้องหาวิธีใหม่เพื่อแก้จุดอ่อน ดังนั้นเพื่อให้สมองของเราเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับความผิดพลาดได้ชัดเจน แม่นยำ และไม่นำวิธีเดิมมาใช้อีก เราจึงควรพินิจพิเคราะห์ถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้ผิดพลาด หากมีหลายปัจจัยก็ลองจับลำดับของปัจจัยเหล่านั้น แล้วค่อยๆคคิดหาวิธีแก้ไปทีละเปลาะๆ ความท้าทายและความสนุกสนานอยู่ที่กระบวนการแก้ไขนี่เอง นักประดิษฐ์และนักธุรกิจไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จจากการลองผิดลองถูก Charles Goodyear ผู้ที่มุ่งมั่นจะทำยางพาราให้เป็นยางรถยนต์คุณภาพดีให้ได้ แม้ว่าการทดลองของเขาจะทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัวจนล้มละลาย แต่เขาก็ยังพยายามต่อ จนกระทั่งหลายปีต่อมา เขาได้ค้นพบว่าการผสมกำมะถันลงในน้ำยางพารา จะทำให้ได้เนื้อยางที่มีคุณภาพดีที่สุด เขาจึงนำผลจากการทดลองนั้นมาต่อยอด และสามารถก่อตั้งบริษัทผลิตยางรถยนต์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกขึ้นได้ในที่สุด นักประดิษฐ์ทุกคนมีการลองผิดลองถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นการลองผิดมากกว่าลองถูก เขาจะถูกดูหมิ่น ถูกหาว่าเป็นคนบ้าเสียสติ แต่ความบ้าของพวกเขานี่แหละ เป็นแรงผลักดันให้เขากล้าที่จะเผชิญกับความผิดพลาดครั้งต่อไป แก้ไขสารพันปัญหาอย่างไม่ย่อท้อ ปรับปรุงความผิดพลาดทุกอย่าง จนสามารถเปลี่ยนโลกได้